เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าทำได้และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะทำได้ค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาวอัจฉราพร เมทาค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิวค่ะ ก็ ตอนนี้เป็นข้าราชการครูอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรของเราค่ะ ก็ร่าเริงค่ะ แจ่มใสค่ะ ก็เป็นมิตรกับคนทุกคนนะคะ แนวทางก็ตามคติเลยค่ะ บอกว่าตอนแรกคือความเชื่อ เพราะฉะนั้นบนพื้นฐานของของการทำงานไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเรียนหรืออะไรก็ตามค่ะ ก็คือจะต้องเชื่อก่อน เพราะฉะนั้นก็เลยยึดคติตรงนี้เอาคติที่เมื่อกี้ค่ะมามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าเป้าหมายมันไม่ไม่ได้มีสิ้นสุด เป้าหมายไม่มีจุดสิ้นสุด เป้าหมายไม่มีจุดสุดท้ายก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่า ถ้าเราไปถึงเป้าหมายหนึ่งหนึ่งที่แล้ว เราก็จะต้องไปยังเป้าหมายต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราไม่มีสิ้นสุด เราก็เลยต้องใช้ ความเชื่อความ อะไรอย่างนี้ของเราเป็นแนวทางในการใช้ค่ะ ค่ะก็จะมี ได้รับรางวัลดีเด่นในการนำเสนอ Poster Presentation ค่ะ ยู เอ็ม ซี ปี สองพันสิบหก จากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ แล้วก็ยังได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคลที่มีผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ยอดเยี่ยม จากมูลนิธิศาสตราจารย์ดอกเตอร์แถบนีรนิธิค่ะ ก็ต้องเรียกว่าที่นี่ให้ประสบการณ์ชีวิตเลยก็ได้ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเดิมทีตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ร่วมกิจกรรมกับทางมหาลัยอยู่แล้ว กับทางคณะกลางโปรแกรมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นในการทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตให้ตัวเอง แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงๆค่ะ ก็คงต้องฝากให้น้องๆทุกคนนะคะช่วยกัน ช่วยกันรักในสถาบันของเรา แล้วก็ร่วมกันไม่ว่ามีกิจกรรมเล็กกิจกรรมใหญ่ ก็อยากให้เข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่าง เพราะว่ากิจกรรมเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีที่สุดเลยค่ะ
จากคุณลักษณะที่โดดเด่นของนางสาวอัจฉราพร เมทา เป็นผู้ประพฤติชอบ เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งด้านการเรียน ด้านวิชาการ ด้านกิจกรรม และมีจิตสำนึกต่อหน้าที่ของตนเองและส่วนรวม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จึงขอยกย่องเชิดชูเกียรติ และมอบรางวัลอันทรงคุณค่าแห่งการศึกษา บัณฑิตดีเด่น นางสาวอัจฉราพร เมทา